สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกท่านครับรวมถึงเพื่อนๆสมาชิกทีเด็ดจารย์เฉินทุกคนด้วยที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ ก็เข้ามาแล้วผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพิ่มที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็ฝากด้วยกับกิจกรรมทายผลฟุตบอลนะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจผมสามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับคู่แรกในค่ำคืนนี้ครับไปดูคู่ระหว่างซิตี้กับเอเวอร์ตันนะครับคู่นี้เจอกัน 10 เกมล่าสุดที่ผ่านมาซิตี้เป็นทีมที่ทำผลงานได้ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับชนะ 9 เสมอไป 1 ไร้พ่ายนะครับ เกมล่าสุดที่เจอกันเป็นเกมแรกของฤดูกาลครับเล่นในบ้านของซิตี้เกมนี้ก็เสมอไปที่1-1นะครับ ส่วนฟอร์มของเอเวอร์ตันตอนนี้นะครับถ้าวัดจากในบ้านอย่างเดียวนะครับ 5 เกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับผมเป็นการชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 2 เกมล่าสุดในบ้านครับแพ้รวดทั้ง 2 เกมเลยผมเสียไป 7 ยิงมา 2 นะครับ ส่วน 2 เกมล่าสุดจริงๆครับผมเป็นการเสมอกับเลสเตอร์ 2-2 แล้วก็บุกไปชนะไบรตันนะครับผมมา 5-1 นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเกมพลิกล็อกมากๆเลยครับใครๆก็เชื่อว่าไบรตันน่าชนะได้ไม่ยากครับผมพอไปไปมาๆครับ ครึ่งแรกถล่มไป 3-0 นะครับผม ทีนี้นะครับผมเรามาดูโปรแกรมที่เหลือของเอเวอร์ตันกันมากดีกว่านะครับ โปรแกรมต่อไปนะครับวูฟ จะเจอกับวูฟนะผมแล้วก็จะมีหลังจากวูฟพวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธก่อนปิดฤดูกาลด้วยนะครับ ส่วนซิตี้ครับฟอร์มโดยรวมนอกบ้าน 5 เกมล่าสุดที่ผ่านมาไร้พ่ายครับถ้าเกิดแบ่งในลีก 3 เกมเนี่ยเป็นชนะ 3 เกมรวด 100% นะครับ ชนะฟูแล่ม 2-1 เซาแธมป์ตัน 4-1 แล้วก็คริสตัลพาเลซเป็น1-0 ส่วนฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาในลีก 4 เกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับชนะ 4 เกมรวดเช่นกันนะครับ ชนะลีด 2-1 เวสต์แฮม 3-0 นะครับแล้วจะมีเกมที่ถล่มอาร์เซนอลไป 4-1 ทำให้ตอนนี้เนี่ยซิตี้ยังรั้งจ่าฝูงอยู่นะผมแต่ว่าคะแนนจะไม่ห่างกับอาร์เซนอลมากครับแต่พวกเขาจะแข่งน้อยกว่าด้วย1เกมนะครับ โปรแกรมการแข่งขันต่อไปครับพวกเขาจะเจอกับราชันชั่วคราวเรอัลมาดริดนะผมในวันที่ 18 ที่จะถึงนี้ครับเล่นในเอติฮัดสเตเดียมบ้านของเรือสีฟ้าแมนซิตี้นะครับ ส่วนโปรแกรมที่เหลือในลีกครับจะมีเจอกับเชลซีไบรตันแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดด้วยครับก็ถือว่าเจองานหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีเกมท้ายวันที่ 3 เดือน 6 นะครับจะเจอกับแมนยูในศึก เอฟเอคัพรอบชิงชนะเลิศนะครับ มาด้วยกับอันดับตารางคะแนนกันหน่อยแล้วกันนะครับอันดับตารางคะแนนในเวลานี้ครับเอเวอร์ตันอยู่อันดับที่ 17 จาก 35 เก็บได้ทั้งหมด 32 คะแนนนะครับตามหลังนอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่ 2 คะแนนนะครับ ถ้า 3 คะแนนคืนนี้ทำได้พวกเขาจะมาอยู่ 35 ครับขึ้นไปอยู่อันดับที่ 16 ครับมีโอกาสรอดตกชั้นนะครับแต่ผมมองว่ายากมากๆนะครับ ส่วนซิตี้ตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 1 นะครับก็ผมว่าอาร์เซนอลอยู่1เกมเกมนี้เป็นเกมที่ 35 ครับผลงานจาก 34 เกมที่ผ่านมานะครับชนะ 26 เสมอ 4 แพ้ไป 4 นะครับยิงไป 89 ยิงได้มากสุดในลีกครับแล้วก็เสียบท31เสียน้อยที่สุดในลีกด้วยผมเท่ากับทางฝั่งของนิวคาสเซิลนะครับ แต่ว่าลูกได้เสียนะซิตี้ดีกว่าอย่างชัดเจนนะเก็บได้ 82 คะแนนนะครับค่ำคืนนี้จะเป็น คะแนนที่ 85 แล้วผมเชื่อว่าซิตี้ทำได้อย่างแน่นอนนะครับ ประเด็นหลักๆมันไม่ได้อยู่ตรงว่าใครจะชนะนะครับซึ่งทีมไหนจะชนะเราน่าจะดูออกกันอยู่แล้วนะครับแต่หลักๆมันอยู่ที่ในเรื่องของแฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปวันนี้เปิดแมนซิตี้ต่อลูกครึ่งจากน้ำล้นนะครับแล้วก็ถ้าเราดูจาก line up ส่วนตัวจริงในค่ำคืนนี้ของซิตี้นะครับ จะมีการ rotation นักเตะอย่างแน่นอนนะผมไม่ว่าจะเป็นแจ็คกิริตนะครับ กุนโดกันเดบรอยนะครับหรือดีไม่ดีนะผมอาจจะมี rotation มากกว่านี้ด้วยครับที่เขาให้มาตรงนี้เนี่ย มันก็ดูโอเคใช่ไหมครับแต่ผมเชื่อว่า ถ้าเกิด เอาจริงๆพอลงสนามจริงๆมันน่าจะมีการ rotation มากกว่านี้ด้วย3ไปสำหรับทางฝั่งของซิตี้นะครับถ้ายึดตามนี้ครับผมแผนจะมาในการในแผนการเล่น 3-2-4-1 นะครับหน้าเป้าเป็นเออร์ลิง เบราท์ฮาลันด์นะผมแนวรุกก็จะมีมาเรส อาวาเรสไมโลซิวาแล้วก็โฟเดนนะครับ ตัวรับ2คนเหมือนเป็นสโตนกับโรดี้ครับ หลังผมจะมีอาคันจีรูเบนดิอาร์แล้วก็เอเมริกลาป็อกนะครับผู้รักษาประตูเป็นเอเดอร์สันเหมือนเดิมนะครับ ส่วนทางฝั่งของเอเวอร์ตันครับ 4-5-1 นะครับก็จะรับลึกเหมือนเดิมนะครับแต่ผมเชื่อว่าซิตี้น่าจะเคาะไปเรื่อยๆครับเคาะไปเคาะมาแล้วสุดท้ายจะเป็นฝั่งซิตี้ที่ได้จบนะครับ แต่ key man ผมว่าทางฝั่งของ เอเวอร์ตันจะเป็นพิกฟอร์ดนะผมว่าพิกฟอร์ดน่าจะโชว์เซฟเยอะแน่นอนในเกมนี้นะครับ เกมนี้ผมแนะนำให้เล่นมุมไปที่ซิตี้ด้วยนะครับ ว่าซิตี้น่าจะบุกแหลกนะครับเข้าไปเข้ามาแล้วเจาะยิงแล้วก็ ติด บ้างอะไรบ้างแล้วออกข้างไปบ้างออกหลังไปบ้างผมว่าซิตี้ทำได้นะครับในค่ำคืนนี้จากไปที่ซิตี้นะครับ นี่เราดูคู่ที่2กันบ้างนะครับเป็นบอลบิ๊กแมตช์นะครับระหว่างอาร์เซนอลจะเจอกับไบรตันนะครับคู่นี้เจอกันในเกมล่าสุดอาร์เซนอลบุกไปชนะมา4-2นะครับ ก็ช่วงนั้นเนี่ยอาร์เซนอลเป็นหนึ่งในทีมที่ฟอร์มแรงมากนะครับ ส่วนฟอร์มณปัจจุบันตอนนี้ของอาร์เซนอลครับชนะ2เสมอ2แพ้ไป1เกม2เกมล่าสุดที่ผ่านมาถล่มเชลซีไป 3-1 ชนะนิว 2-0 ครับเก็บ6คะแนนเต็มนะผมแล้วก็เรียกความมั่นใจมาอย่างเต็มที่นะครับส่วนฟอร์มในบ้านไม่ต้องพูดถึงเลยครับดีมากนะครับตลอด4เกมล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยชนะ ถึง3เกมนั้นแล้วก็เสมอไป1เกมเป็นที่เสมอกับเซาครับผมเหลือเจ็บคอเกมนี้นะครับ โปรแกรมต่อไปของอาร์เซนอลจะเหลือแค่2เกมเท่านั้นครับคือเกมที่เจอนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็ท้ายฤดูกาลเจอกับวูลแฮมป์ตันนะครับ ส่วนไบรตันก็เกมล่าสุดแพ้กับเอเวอร์ตันมา5-1แต่ว่า2เกมก่อนหน้านั้นชนะมานะครับชนะแมนยูมา 1-0 ชนะวูฟมา6-0นะครับ ฟอร์มนอกบ้านอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับประมาณนี้เลยตามภาพที่เห็นนะครับ โปรแกรมต่อไปก็จะเหลือด้วยกันทั้งหมด4เกมด้วยกันนะครับก็จะเจอกับนิวคาสเซิลเจอเซาท์แฮมป์ตันเจอแมนซิตี้แล้วเจอกับแอสตันวิลล่าครับ มีแต่งานหนักทั้งนั้นเลยสำหรับทางของไบรตันนะครับ คะแนนตอนนี้ครับอาร์เซนอลมีอยู่81คะแนนจาก35เกมที่ลงเล่นครับส่วนไบรตันมีอยู่55คะแนนจาก33เกมที่ลงเล่นนะครับ ถ้า3คะแนนคืนนี้ทำได้ก็จะมี58ครับทำให้ พื้นที่ในการลุ้นบอลยุโรปมัน อยู่แค่เอื้อมมือนะครับแต่ว่า อาร์เซนอลนะครับมันเป็น บอลลุ้นแชมป์ผมแล้วอาร์เตต้าน่าจะจัดเต็มอย่างแน่นอนครับ แนวรุกครับ ผมว่าแนวรุกของอาร์เซนอลดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเชซุสผมทอซามาร์ติเนลลี่นะครับไบรตันเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของเกมรับนะครับเกมรุกผมว่ามันทำได้ดีแล้วแหละแต่ว่าเกมรับอาจจะต้องมีการปรับปรุงบ้างนะครับ เกมนี้ครับมาเจอกันแนวรุกที่ประสิทธิภาพอย่างอาร์เซนอลแบบนี้ผมว่าอาร์เซนอลทำได้นะครับเฉือนชนะไปเลยนะครับอาจจะ 2-1 หรืออาจจะมากกว่านี้นะครับกลับไปที่อาร์เซนอลนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายเป็นคู่แถมในค่ำคืนนี้ของเรานะครับไปที่บอล บุนเดสลีกาเยอรมันครับอาร์เบไลป์ซิกเปิดบ้านเจอกับแวร์เดอร์เบรเมนนะครับ คู่นี้เจอกันให้เกมล่าสุดที่ผ่านมาครับไลป์ซิกชนะ4เสมอ1ไร้พ่ายนะครับชนะขาดไปถึง2เกมนะผมไม่ขาดไป2เกมในเกม2เกมล่าสุดที่เจอกันนะครับไลป์ซิกตอนนี้ครับถ้าวัดจากในบ้านอย่างเดียวนะครับชนะ4แพ้ไป1เกมนะครับเกมนี้แพ้กับไมซ์0-3ส่วน3เกมล่าสุดที่ผ่านมาชนะ 100% นะครับทำโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ 2-0 เอาบวก 3-2 แล้วก็ฮอฟเฟนไฮม์1-0ส่วนทางฝั่งของ เวเดอร์เบรเมนครับในเกมล่าสุดแพ้บาเยิร์นมา 2-1 นะครับแพ้ชาลเก้มา 2-1 แล้วก็ชนะทางเบอร์ลินมา 4-2 นอกบ้านนะครับเสมอ 2 ชนะ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับโดยรวมแล้วเป็นรองทางฝั่งของอาร์เบไลป์ซิกค่อนข้างเยอะเลยครับเมื่อวานนี้นะครับเพื่อนๆบอลเยอรมันมี 5-6 คู่ใช่ไหมครับออกบอลต่อหมดเลยนะครับลองไม่เชื่อลองไปไล่ดูนะครับออก บอลต่อแล้วออกเจ้าบ้านหมดเลยนะครับโอ้โหแปลกมากนะครับ นะก็ค่ำคืนนี้นะครับไลป์ซิกตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่4ครับจาก31เกมที่ลงเล่นเก็บไปทั้งหมด57คะแนนครับถ้าเกิดคืนนี้เก็บได้อีกสัก3คะแนนก็จะมี60คะแนนขึ้นอยู่อันดับที่3นะครับแล้วก็ตามหลัง จำนวนตามหลังมายื่นนิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนทางฝั่งของเวเดอร์เบรเมนนะครับอันดับที่12 31เกมที่ลงเล่นเนี่ยเก็บได้ทั้งหมด35คะแนนนะครับ3คะแนนคืนนี้ก็มีความสำคัญอย่างมากในการลุ้น การหนีตกชั้นด้วยนะครับ แฮนดิแคปนะบอลคู่นี้ 4 ทุ่มครึ่งใช่ไหมครับ 4 ทุ่มครึ่งหรือ 3 ทุ่มครึ่งเนี่ยผมก็จำไม่ได้แต่ว่าแฮนดิแคปที่เปิดมามันเปิดมาสูงนะครับเปิดมาราวๆ1ลูกครึ่งครบศอกเนี่ยมันผมว่ามันแพงไปนะเพื่อนๆผมว่าเต็มที่เนี่ย มันน่าจะจบไม่เกิน2ลูกนะครับอาจจะเป็น 2-1 อะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดชัยชนะขาดอะไรผมว่ายากนะครับ เพราะทางฝั่งของทีมเยือนเองก็ เวลาเจอทีมใหญ่ๆค่อนข้างทำงานได้ดีด้วยนะครับ คู่นี้ผมขอฟันธงเลยแล้วกันนะครับผมขอแนะนำให้อยู่ที่ทางฝั่งของเวเดอร์เบรเมนนะครับผมว่าทำได้นะครับในบอลรองในค่ำคืนนี้นะครับต่อไปครับ ต่อ2คู่แล้วก็ให้รองเป็น1คู่นะผมชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะนี่ก็เป็นแค่ทัศนคติส่วนตัวของเท่านั้นนะผมแล้วก็ฝากกันด้วยกับ กิจกรรมทางผลฟุตบอลนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจสามารถแอด ไลน์มาที่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ @615LJEO ครับหรือเป็นลิงก์ไลน์ใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับ โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม